สวัสดีครับ สวัสดีครับ Zero to Hero Trick วันนี้ก็เป็นเทคนิคที่น่าจะมีคนรอมาเยอะ แต่ว่าส่วนใหญ่ผมก็เห็นคนทำได้เยอะแล้วเนาะ ก็คือเรื่องของเทคนิคการกระโดดใช้ skill กระโดดกินน้ำยา สไลด์ใช้ skill แล้วก็สไลด์ใช้น้ำยานะครับผม เรื่องของเทคนิคการกดเนี่ยจะเหมือนกันเลยไม่ว่าจะเป็น skill หรือน้ำยานะ เพียงแค่เปลี่ยนจากปุ่มใช้ skill มาเป็นปุ่มกินน้ำยา แค่นั้นก็เปลี่ยนเทคนิคจากการกระโดดใช้ skill เป็นกระโดดกินน้ำยาแล้ว เพราะฉะนั้นเราจะบอกแค่เราจะพูดแค่ครั้งเดียวนะ เพราะงั้นเราไปสลับปุ่มกันเอาเนาะโอเคนะ ทีนี้มาพูดถึงเรื่องของการกระโดดใช้ skill หรือการกระโดดกินน้ำยาก่อน การกระโดดใช้ skill หรือว่ากินน้ำยาเนี่ยลำดับของการกดเนี่ยจะต้องเป็นการกดใช้ skill หรือกินน้ำยาก่อนนะครับ แล้วในจังหวะสั้นๆต่อมา เรามากดที่กระโดดต่อครับ ก็พูดง่ายๆคือเป็นการกด skill กระโดด แล้วก็น้ำยากระโดดแบบไหนก็ได้ แต่ว่าต้องไวมากๆครับ ก็อย่างที่ทุกคนเห็นในภาพ slow motion เนาะทุกคนดูแบบไม่ slow motion นะ แล้วทุกคนจะแบบ มันไวมากจริงๆ ทีนี้พูดถึงการสไลด์ครับ สไลด์เนี่ยเราต้องหามุมที่มันเอียงๆหน่อยครับ แล้วกดเดินไปในทิศทางเดียวกับที่มุมมันเอียงนะ สมมติว่ามันเอียงลงมาทางซ้าย คุณก็กดซ้ายค้างไว้ แล้วคุณก็กด skill หรือว่ากดกินน้ำยาแค่นั้นเองครับ การใช้ตอนเอียงเนี่ยมันทำง่ายมากว่างั้นสิ่งที่ยากจริงๆอ่ะจะเป็นเรื่องของการกดกระโดดมากกว่า แล้วก็การกดกระโดดกินน้ำยา หรือกระโดดใช้ skill เนี่ยมันก็อาจจะไม่มีประโยชน์ในบางจังหวะนะ ถามว่าจังหวะไหนที่มีประโยชน์ก็คือ สมมุติว่าคุณมีโต๊ะอยู่ด้านบนอ่ะคุณก็แค่กดกระโดดใช้ skill แล้วคุณจะแทนที่คุณจะยืนไล่เฉยๆใช่ไหมคุณก็ได้กระโดดหลบการโจมตีแมวด้วยเผื่อแมวตีไม่โดนอะไรเงี้ยแล้วก็ไล่ skill เสร็จด้านบนอาจจะเป็น skill หายตัวหรือ skill คาถาของคิงเจอรี่อะไรเงี้ยก็มีประโยชน์ต่อหลังจากจังหวะนั้นครับ ดีกว่ายืนไล่เฉยๆนะ ก็ประมาณนั้นครับ ขอบคุณครับผม วันนี้บ๊ายบายครับ
ใครชอบคลิปวิดีโอคลิปนี้นะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe ด้วยนะ อย่าลืมไปดูในเพจ Facebook ด้วยนะ โอเคนะ แล้วเจอกันนะครับผม บ๊ายบายครับ